สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะดาวก็จะพามาดู การปักชำตัวนี้เลยค่ะ อันนี้ก็คือ ต้นหอกพระอินทร์นะคะ หรือว่า ลิ้นมังกรนะคะ แต่เพื่อนๆเห็นไหมคะว่าลิ้นมังกรจะเป็นสีอะไร ลิ้นมังกรเผือกค่ะ นี่เดี๋ยวจะให้ดูกันนะคะ ปกติเลยลิ้นมังกรจะเป็นสีแบบนี้นะคะ ก็คือสีนี้ นี่นะคะ แต่ดาวจะได้ต้นแปลกมาต้นหนึ่งนะคะ ก็คือนี่ เป็นลิ้นมังกรเผือกค่ะ ก็คือเหมือน ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้หน่อมาจากไหนนะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวดาวก็จะพามาชำ ต้นลิ้นมังกรเผือกกันนะคะ เพราะว่าดาวก็ เพิ่งเคยเห็นนี่แหละค่ะ แล้วเขาก็สวยดีเดี๋ยวเอามาชำให้ได้เยอะๆกันดีกว่าค่ะ เพราะของเราก็มีแค่ต้นเดียวเองกว่าจะรอหน่อเนี่ยนานมากๆเลย เดี๋ยวมาดูวิธีการชำของดาวกันนะคะ นี่ให้ดูวิธีการชำ เทคนิคนะคะก็คือดาวตัดใบ มาจากกิ่งของเขานะคะ ตัดมา ได้แบบนี้นะคะ แล้วก็หั่นทอนเลยค่ะ ทอนเป็นชิ้นๆนะคะนี่ค่ะ ประมาณกี่เซนเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ประมาณสี่ห้าเซนนะคะ ทอนเลยค่ะ นี่นะคะ ตัดเลย นะคะ ตัดไปเลยค่ะ ตัดให้ถึงชั้นข้างบนเลย หลายๆกิ่งไปเลยจะได้ได้หลายๆต้นนะคะจำไว้นะคะว่าทางไหนทางท้ายทางไหนทาง หัวนะคะนี่ พอได้แบบนี้แล้วที่เราจะใช้ชำวันนี้ก็คือทรายอย่างเดียวเลยค่ะ อันนี้ก็คือทรายหยาบนะคะ ทรายอย่างเดียวไม่ได้ผสมอะไรเลยค่ะ เอาทิ่มลงไปเลย แบบนี้นะคะ ก็คือเวลาทิ่มเราก็เอียงๆนิดๆนะคะ นี่ค่ะ จะให้ดูเวลาทิ่ม ทิ่มลงไปเลยนะคะ เพราะเจ้าตัวนี้รู้สึกว่าจะหายากนะคะ สวยด้วยเป็นสีขาวแบบนี้ เราก็เพิ่ง เคยเห็นนี่แหละค่ะ แล้วก็รดน้ำนะคะ คือปกติเราก็เคยชำ ต้นลิ้นมังกรอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเป็นสีเขียวค่ะ แต่อันนี้วันนี้เรามาชำสีนี้นะคะ เรียบร้อย ก็สีนี้นะคะเพื่อนๆก็ ชำเหมือนสีเขียวทุกอย่างเลย ดาวก็เอาไว้อย่างนี้นะคะ ไม่ต้องหาอะไรปิดทั้งสิ้นก็ แล้วก็รดน้ำบ่อยๆ เพราะเขารดน้ำได้ตลอดอยู่แล้ว เป็นการชำที่รดน้ำได้ไม่ต้อง รอให้แห้งอะไรนะคะ ก็คือรดน้ำไปเลยทุกวันค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะออกรากเองค่ะ อันนี้เราจะให้ดูสีเขียวนะคะ ขนาดเราชำทิ้งๆงองคว้างนะคะนี่ ก็ยังออกมาออกรากมาอย่างนี้นะคะ อันนี้คือต้นที่เขาเคยออกรากมาก็เป็นต้นเล็กๆน่ารักแบบนี้นะคะ ค่ะ เราก็จะได้หลายๆต้นนะคะ แต่อันนี้เป็นสี เหลืองทองค่ะ เดี๋ยวมาช่วยกันลุ้นนะคะ ว่าต้นเล็กๆจะน่ารักแค่ไหน คอยติดตามชมดูตอนต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ